ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Teena สาวใต้ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนะคะ วันนี้ Teena จะพามาเดินป่าค่ะ มาหาผลไม้ในป่าค่ะ นี่นะคะชุดเดินป่า ชุดลายเสื้อค่ะ ลายเสื้อลายเสื้อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว้าววันนี้ Teena ได้ผลไม้อะไรบ้างค่ะในป่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชุดเดินป่านะคะสวยๆฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง โอ้ นี่ไม่ใช่ โอ้นี่ก็ลูกทอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกทอนก่อนค่ะเพื่อนเพื่อน โอ้มีเสียงไอ้นู่ด้วย คนตัดหญ้า โอ้เก็บไปคนก็พอได้นอกขึ้นไม่รอตัวแน่ เมื่อกระแตกเลย นี่ค่ะ โอ้ตะลุยหมดเลยนี่ค่ะนี่ด้านหลังเต็มหมดเลยนี่ นี่ค่ะเต็มหมดล้น น่าจะล้นเลยค่ะลูกทอนในป่า นู่นค่ะด้านบนนู่นนู่นค่ะด้านบนเต็มหมดเลยนู่นมีสั่งซุกไม่ซุกนี่อร่อยนี่ร่อยนี่ร่อยนักเหนเลย แม่ลูกพี่กะโรยค่ะว่าร่อยนัก เดี๋ยวเก็บข้างหลังก่อนนะ พอได้กินแล้วค่ะ บางด้วยกันหนาวนะคะกินไม่ได้ค่ะ ถ้าแต่งชุดสวยสวยมาเดินป่าวันนี้ โอ๊ยบาดมือด้วย ชุดสวยไม่สวยก็ไม่รู้นะคะแต่จริงนะแลกเองค่ะสวยสวยมาก โอ้ยหลบควันก็ลุยเลย อย่าให้ดูนะคะเพื่อนเพื่อน เงือกก็ออกเลยค่ะนี่ค่ะลูกทอน อันนี้นะลูกทอนนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนลูกทอนเดี๋ยวกินได้เลยนะว่าร่อยไหม แต่งตัวเหมาะสมมากเลยค่ะวันนี้มาเดินป่าร้อนเลยเหงื่อแตกหมด แน่นหนาวแต่ว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวชิมให้ดูนะ อืมอร่อยแบบนี้เลยค่ะว้าว อืม หวานมากเลยค่ะเดี๋ยวข้อไข่เน็ตนะ เดี๋ยวเราไปจะไปเอิญแล้วค่ะตามมาเลย ตามมาเลยค่ะ ทางนี้นะเดินไปทางนี้ค่ะ เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหวานเลย มา พบเร็วแล้ว นี่นี่ไง โอ้ล้นตายโคนด้วยมีลูกชุกด้วยลูกม่วงนี่เองนี่ค่ะลูกม่วงว่าเย้ยเย้ยว่านาเมื่อกระเต็กดุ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 กมาแล้วนี่ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนลูกม่วง มีหน่วยแก่ด้วยค่ะนี่ค่ะรวดเร็วเหล่าหน่วยหนึ่ง อันนี้ค่ะ อันนี้หน่วยแก่หน่วยซุกนะ เดี๋ยวดึงก่อนอืม นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนได้สามลูกทางหน่วยแก่และก็หน่วยซุกแต่เมื่อออกมากเลยค่ะร้อนแต่งตัวสวยเกินไปค่ะก็เลยร้อนความร้อนขึ้น อันนี้นะ เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะชิมหน่วยซุกดีวะ นี่ค่ะเพื่อนๆหน่วยซุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หวานมากเลยค่ะ อืม อร่อยมาก สุดยอดเลย ข้อข่ายนะ อืม แต่งตัวสวยๆแบบนี้มาเดินสวนก็ดีนะคะยุงไม่ครอบค่ะไปกันยุงครอบยุงกลัว เดี๋ยวไปห้าไอ้นู่นล่ะนะ ลูกเคี้ยวนี่มันน่าจะส้มอะค่ะเดี๋ยวขอไปจุ่มน้ำป่าหวานน้ำเคยอะไรแบบนั้นเนี่ยค่ะไปค่ะเหงื่อออกร้อนๆนี่ค่ะมาทางนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนี่ค่ะสวยไหมเพื่อนๆ สวยไหม ชุดหนังเสื้อค่ะ ไปเดี๋ยว เดินไหนดีนะ ตากล้องระวังนะ อ้ายเพื่อนฟิตค่ะ เปลือกรุด
<laughs> กัน กองฟัน
เดี๋ยวนะคะเดินมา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  เจออีกแล้วเต็มเต็มเต็มมาเจออะไร ลูกแอปเปิ้ลค่ะ เล่อ่ะแปลกนี่ลูกแอปเปิ้ลเหมาะเป็นถึงเหมือนถึงเมืองไทย นี่ อย่าข้อแก็บก่อนนะเพื่อนๆอู้ เป็นนางซ้ำลูกนี่เขาเรียกว่าต้นแอปเปิ้ลนะคะต้นแอปเปิ้ลค่ะอันนี้ เดี๋ยว Teena จะชิมให้ดูนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวนี้ค่ะให้ดูค่ะอันนี้เขาเรียกว่าต้นแอปเปิ้ลนะ เดี๋ยวกินกินให้ดูค่ะ กินไว้แหลกดีว่าเนาะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ อืม รสชาติเหมือนไปกินแต่เมืองนอกเลยค่ะ แต่ว่าเมืองนอกที่มันร้อนๆอากาศร้อนๆดังนี้นะคะ ดูจากเนื้อได้เลยค่ะ ร้อยค่ะ อืม เยี่ยมมาก เดี๋ยวจะพาไปดูเพื่อนใหม่อีกอีกนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เงียบว่าเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยน้ำเกลียวจุดช่วยมีปัญหามากเลยน้ำเกลียวค่ะน้ำเกลียวแหกมันเร็ว จุดช่วยก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เลือดออกเลย ตามมานะคะตามมาเพื่อนเพื่อน อายน้ำบาดน้ำบาด ตามมาเลยค่ะ เจ็บมันแล้วนี่วันนี้ข้าวปลา พันนี้แน่คนมันแต่งตัวสวยเกิน สวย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 เกิน เดี๋ยวมาทางนี้ก็นะ นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว มาเร็วมาเร็ว โอ้นี่ ลูกอินทผลัมมาอยู่เมืองไทยนี่ นี่อ่ะน้ำมันอ้วนน้ำมันว้ายทุกไม่ได้เอ้ยนี่ นี่ค่ะ อันนี้ลูกอินทผลัมค่ะ พอได้กินแก้บวชแล้วแหละ อันนี้นะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะ อืมยัมมี่ ดูต้นนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นกันค่ะ อันนี้ต้นอินทผลัมนะคะเลย ใบมันจัดหดห้ามเคี้ยวอารามอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวค่ะร้อนมาก เดี๋ยวไปห้าผลไม้เอิร์แล้วเนาะ อินทผลัมนี่ร้อยมากเลยค่ะว้านกลมกลมแล้วค่ะ อืมตรงนู้นมีบ้านคนนะคะ แต่เราไม่ได้ไปเอาของคอนะคะ เราห้าในป่าค่ะ เดินสั่งไม่ดีออกมา ตามมาเลยค่ะ ต้นม่วงนี่ไม่มีลูกค่ะ โอ้นี่ค่ะเจอแล้ว ต้นลูกส้มแป้น ลูกโชกุนนะคะมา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  มาดูค่ะ นี่ค่ะนี่เดี๋ยวสร้างลูกค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ต้น ต้นลูก ส้มแป้นค่ะนี่ค่ะมีสามลูกเดี๋ยว Teena จะกินก่อนนะคะลูกหนึ่ง นี่ค่ะ ดูนะคะ น่าจะร้อย อืม หวานมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ กินน้ำมันลุกเลยค่ะ อืม อันนี้นะคะต้นส้มค่ะใบสวยสวยงามหาม ออกลูกแบบลูกโตโตเลยค่ะเดี๋ยว Teena จะเก็บเลยนะคะนี่ Teena จะเก็บไปใบกินนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว Teena จะให้ดูนะคะหวานในทุ่งได้ได้มามั่ง นี่ค่ะมาดูในทุ่งก่อนค่ะ อันนี้นะคะผลไม้ที่ได้ในทุ่งอะค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้นะคะ ได้แอปเปิ้ล ได้ลูกม่วง ได้ส้มเป็น ได้ลูกทอนได้อินทผลัมนะคะอันนี้ลูกหมองซุกอะค่ะกินเหลียวแต่ว่า อ้ายจนจนจน นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Teena สาวใต้ตัวใหญ่ๆค่ะดูจากเหือได้เลยค่ะร้อนมาก ชุดก็สวยค่ะวันนี้ ขอ action ช่วยเสื้อหลักฐานนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย